สวัสดีครับ พอผมเมื่อเก่าครับผมแซมพ่อบ้านอินดี้มื้อนี้เดี๋ยวพ่อบ้านนำเสนอเมนูครับผมหมกปลาดุกครับ ไปเบิ่งวัตถุดิบและวิธีการทำกันเบิ่งครับ ไปครับผม นี่คือวัตถุดิบด้วยกัน เห็นเมนูแซมพ่อบ้านดีๆนะครับวันนี้เมนูเป็นเมนูครับผมหมกปลาดุกครับหมกใส่ใบตองนะครับใบตองเอาไว้แต่ห่อหมกครับ จะมีวัตถุดิบมีง่ายๆครับผมมีบ่หลายบ่ซับซ้อนครับเฮ็ดตามได้ครับ มีต้นหอมครับหัวหอมแดงครับตะไคร้ใบมะกรูดครับผักกระแยงครับนี่ครับผักกระแยงครับ แล้วก็นี่ก็จะนี่เป็นผักอีตูครับพริกครับ เครื่องปรุงก็นี่บ่หลายกันครับ เกลือผงนัวครับ แล้วก็น้ำปลาร้าหรือน้ำปลาแดกชั้นดีนี่เองครับผมไปครับผม เอาทุกอย่างไปตำให้ตำไปประมาณนึงครับอ่าพอหยาบๆพอครับผม เดี๋ยวมาเป็นขั้นตอนต่อไปครับตักใส่ลงไปครับ ในหม้อนะฮะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาครับเราก็จะที่จริงนะครับใส่เครื่องเรียบร้อยครับขั้นตอนต่อไปใส่ผักครับหอมบัวผมใส่บีบลงไปเลยครับ อืมบีบลงไปเลย ครับผมใส่ลงไปเป็นต้นเลยครับแล้วก็นี่ฮะผักกระแยงครับผมบีบลงไปที่กันครับไผ่ตัวครับบีบลงไปครับผม ใส่หลายเสียบหลายครับใส่หน่อยเสียบหน่อยจัดไปแบบนี้ครับสูตรแซ่บพ่อบ้านอินดี้อ่ะวิธีการปรุงนะครับผงนัวครับ ใส่ลงไป ใส่หลายแสบหลายครับบ้านขอใส่เต้มาเขา น้ำปลาร้าครับ ใส่ลงไปครับ ฝาแดงเหมือนเดิมครับผม ใส่ลงไป ใส่ลงไปครับพี่น้องเกลือนี้ใส่หลายครับ มันจะเข้มนะครับเกลือครับใส่หลายนิดนึงครับ น้ำปลาร้านี่ใส่หลายเลยครับได้ครับนะฮะครับผมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับนะครับเบิ่งในหม้อเลยครับ โอเคผม รสชาติใดครับ รสชาติใดเดี๋ยวไปห่อกันนะครับเดี๋ยวไปห่อไป นี่เป็นการเฮ็ดครั้งแรกของผมนะครับในการจะหมกปลาแบบห่อนี่ครับห่อใส่ใบตองคือปกติผมก็บ่เคยห่อเทื่อหรอกครับ นะครับ มันจะออกไปหน้าตาแบบใดรอติดตามชมนะครับพี่น้อง เอาต้องซ้อนอีกแล้วมั้ง แตกครับ ห่อยากจริงๆ นะอันนี้ก็ได้ ครับพี่น้องรุ่นต่อไปครับผมว่าผมจะห่อปลาห่อหมกนี่ได้บ่ คือสิได้หมกเดียวนี่นะครับ มาฮะมาแล้วครับมาแล้ว ขั้นที่สองครับ <laughs> เนบครับเนบ มา ได้อยู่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  อ่าได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ อ่าฮะ หน้าตาโมงผมมันก็จะมาประมาณนี้แล้วนะครับ อ่าได้อยู่นะครับพี่น้อง ได้อยู่นะครับอ่ะ ผมกันเหนียวอีกสั้นหนึ่งครับ กันเหนียวอีกสั้นหนึ่ง อันนี้กันเหนียวครับสั้นนี้กันเหนียว จะสองสั้นมันก็โอเคนะครับแต่ว่าผมจะกันเหนียวมาซื้อ กันกันแตกกันทะลุครับ อ่ามันเป็น มันเป็นสูตรและเป็นสไตล์ของผมเองครับผม มาครับผม หน้าตาอาจจะดูไม่ดีเท่าไหร่ แต่ แต่ใจที่ทำไม่ให้เกินร้อยครับผมอ่ะหน้าตาประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับพี่น้อง ว่าจะออกมารสชาติแบบไหนไปครับผมไป ผมได้ข้างหม้อเตรียมพร้อมมาแล้วนะครับอ่าผมก็ใส่อ่าหมก ห่อหมกผมลงไปนะครับปลาดุกที่เอาใส่ในห่อใบตอง หน้าตาก็จะ ดูไม่ค่อยดีปานใดครับรอมาเบิ่งต่อมันสุกครับผมอีกสักประมาณสักยี่สิบนาทีนะครับไปครับผม ไปปิดฝาหม้อครับ นี่ นี่ครับหน้าตา หมกเรียบร้อยครับในหม้อครับ หน้าตาอาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อ่าถ้วยครับพร้อมครับ จับห่อหมกมานะครับ ฮะออกมาจากหม้อแล้วครับมาไขพร้อมกันครับผมพี่น้องมาเบิ่งกันครับ ว่าหน้าตา หมก ปลาดุกของผมเนี่ยมันจะ ใส่ได้ผ่านบ่ครับ จะกินได้ไหม กินได้หรือเปล่า ไอ้ยะหอมพี่น้อง หอมครับผมท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับหอมครับ กินได้อร่อยด้วยครับผมนี่ครับผมหน้าตาครับ พี่น้อง นะฮะหน้าตาครับ สุกกำลังดีครับผม ครับ หมกปลาดุกสไตล์แซมพ่อบ้านอินดี้ ลงถ้วยไปครับผม ไปครับไปกินข้าวด้วยกันนะครับพี่น้อง หอมๆโอ้ถึงหน้าตาการห่อจะไม่สุดยอดนะครับแต่ เห็ดออกมาแหละสุกดีครับรสชาติ หอมครับแจ๋วครับผม ไผเฮ็ดบ่เป็นกะห่อใบตองบ่เป็นกะขอนะครับผม อย่าหาทำครับเมนูนี้มัน ผมเห็นว่าเคยเห็นด้วยกันครับการห่อใบตองแต่นี่ครั้งแรกครับ แต่ห่อมาแล้วหอมครับแซ่บ ลองไปเห็นบ้างนะครับ ได้การรับรองครับแจ๋วไปกินของกันครับพี่น้องไปครับไป สวัสดีครับพี่น้องทุกคนทุกคนครับมากินข้าวกันครับ นี่ครับสำหรับเมนูเทศแล้วครับ มากินของกันนะครับพี่น้อง เราทุเรศนิดหน่อยนะฮะ มาครับ นี่ครับเมนูกับมี่มื้อนี้ นะครับ หมกปลาดุกนะครับ ที่เฮ็ดให้เบิ่ง โอ้หอยากใครดีนี่ครับมีเกี๊ยวครับเกี๊ยวปลาแดกตามเกี๊ยวปลาแดกครับแล้วก็มี แกงเห็ดนะครับพี่น้อง ครับมากินพร้อมกันครับ มากินข้าวด้วยกันนะครับ มาครับกินข้าวบ่หลายครับ ทำยังไงครับ อืม นัวขนาด นัวเห็ดเผิงนะครับมันนี้ อืม เห็ดเผิงครับแกงเห็ด ทั้งเห็ดเผิงทั้งเห็ดละโงกใส่น้ำกันอวดตัวไปเบิด เห็ดอุรัวอยู่ พ่อบ้านอินดี้เฮ็ดเองคือเก่าครับ แซ่บ บักเกือคืนปอบเงื้อ ของฝากคือเก่าครับ เดี๋ยวของฝากมาอีกแล้ว มาขึ้นจาก เหมือนยังเสียบอยู่บ่เศร้า ไม่จัดอีก สุดยอด อืม อืม หมกปลาก็ต้องจำครับ คุยรถครับคุยข้าวไม่แย่ครับ อืม มากกันดีนัวครับ อืม จำเจียวจะข้างมัน สำหรับคลิปนี้ครับ เจ้าวันนี้ขอ นำเสนอ สั้นนี่แหละครับ กินของต่อ นี่คือบุยิม บ๊ายบายครับผมพอกันคลิปหน้าครับผม มาเจอกันวันดีเจเมนูอย่างซูบังครับผมไปครับบ๊ายบาย บาย